ดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ลำโพงบลูทูธลูกค้าบอกว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ผมดูตามสภาพแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ใช้เลยแหละครับแบบนี้ อาการลูกค้าบอกว่าจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ ลำโพงบลูทูธแบบนี้นะครับมันก็ต้องทดลองชาร์จนะครับ พอทดลองชาร์จแล้วมันก็ไม่มีไฟแดงขึ้นนะก็แสดงว่ามันเป็นกับระบบชาร์จมาเนี่ยนะครับนะเพื่อน อาการเสียก็คงจะเป็นชาร์จไม่เข้านะครับ แล้วทีนี้เครื่องมันก็เปิดไม่ได้เปิดไม่ติดลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่จริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะครับนะ ดำเนินไปนะครับ เพื่อนๆครับ ถอดออกมานะครับก็ดูก็สวยงามซะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับ วงจรก็สวยงามนะไม่มีร่องรอยความชื้นอะไรเลยนะ สวยงามจริงๆแม้กระทั่งแจ็คชาร์จ ก่อนทำการรื้อออกมาว่าจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จนี่ก็เช็คก่อนว่ามีแจ็คชาร์จไหมนะครับ ผมก็มีเยอะเลยครับแจ็คชาร์จเนี่ย แต่ผมมาดูแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ทำไมมันสวยจังเลยล่ะครับ อุตส่าห์เตรียมแจ็คชาร์จไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนั่นนี่นะ นะครับ ก็ไม่แน่นะครับเผื่อขาหลุดนะจะต้องมีการเสียบดูนะครับ แล้วก็ต้องวัดไฟนะครับ ขาซ้ายสุดนะครับคือขาที่เขาลงกาวนะครับเป็นขั้วลบ ที่มาจากแหล่งจ่ายนั่นก็คือปลั๊กชาร์จนี่แหละแจ็คชาร์จนั่นแหละครับนะ ขาขวามือสุดนะครับก็คือขาไฟบวกนะครับเพื่อนๆ ที่จะเข้ามาสู่ ไอ ซี นะครับ ก็ต้องวัดไฟในตรงนั้นนะครับสองขานั่นแหละ หากมันมีไฟมาหากยังไม่ชาร์จอยู่นั้นก็คงจะต้องตามไปดูแบต แล้วก็วัดดูว่า ไอ ซี ตัวนี้นะเขาจ่ายไฟออกมาได้หรือไม่นะครับ ขั้นตอนก็เป็นอย่างนั้นนะนะเพื่อนนะ แจ็คชาร์จมันสวยไงนะ นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับเห็นสวยๆที่เป็นขี้กระตือกเยอะแยะไปนะครับถ้าเทียบกับผู้สาวเด้อ เมื่อผู้สาวนี่คือผู้งามแท้คือหุ่นดีทำ ไปแถมเลี้ยงขี้กระตือกไว้นะ อ่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เพื่อนๆครับ ผมได้ทำการบัดกรีแจ็คคิดว่าแจ็คมันหลุดมันหลวมมันก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนนะ แล้วผมก็วัดไฟ นะครับวัดไฟ วัดไฟหานะครับตามที่ผมกล่าวแต่ที่แรกนะเพื่อน ไฟก็มาแหละนะครับตัวนี้เป็นขั้วลบตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ทีนี้มาเจอตัวนี้ครับที่มันขาดนะมันเป็น L นะเพื่อน เป็นขดลวดนะครับเข้าไปใกล้ๆกัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเพื่อน มันต่ออยู่กับขั้วลบนะครับขั้วลบของปลั๊กชาร์จนะครับอันนี้เนี่ยไอ้แจ็คชาร์จนี่นะเนี่ย นี่นี่ ใส่เหรอนี่นี่มันต่ออยู่กับไอ้ตัวแจ็คชาร์จนี่นะครับนี่ ซึ่งเป็นขั้วลบมาเลยครับลงกาวนะเพื่อนนะ ลงกาวเนี่ยครับ ก็คือ วัดตรงนี้เนี่ยมันไม่มีไฟนะเพื่อน ผมมาวัดตรงนี้นะครับกับนี่มันมีไฟ ตัวนี้มันขาดอยู่ ตอนนี้ผมก็เอามิเตอร์เนี่ยนะครับมาจิ้มจิ้มตรงนี้มันก็เป็นชาร์จเข้านั้นเพื่อนนะ นะครับ ตัวนี้คือ L ในกรณีที่มีการเสียบในวงจรแบบนี้ตัว L ตัวนี้ มีประโยชน์นะครับ นะครับมีประโยชน์มีประโยชน์โดยการดักสัญญาณ อาร์ เอฟ นะฮะ ไม่ให้ผ่าน นะครับ แล้วทีนี้เราต่อตรงได้นะครับต่อตรงได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวต่อตรงก่อนนะครับ ผมได้ทำการต่อตรงนะครับตรงขดลวด L นะครับ L ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อตรงได้เลยนะครับ การชาร์จเป็นปกตินะครับ มีไฟแดงขึ้นนะครับ หากจะหยุดอยู่แค่นี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เป็นการชาร์จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับช่างส่วนใหญ่เรานะครับเห็นมันชาร์จได้จะหยุดอยู่แค่นี้ แต่ว่า ในส่วนของผมผมก็จะแนะนำเพื่อนๆต่อไปอีกนะครับว่า หากมีการต่อตรงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับขดลวดตัวนี้ก็คือขดลวด อาร์ เอฟ สี่ นะครับ ซึ่งเขาจะดักสัญญาณวิทยุนะครับเพื่อนๆดักสัญญาณวิทยุ ไม่ให้ผ่านมาวงจรนี้ลงกาวนะ ซึ่งเขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเอาสายอากาศวิทยุ เอฟ เอ็ม มาครับ นี่คือ การรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นี่คือจุดต่อสายอากาศวิทยุ เอฟ เอ็ม นะ เขาจะต่อมา แล้วเขาจะมาต่อเข้ากับจุดนี้ เพื่อที่จะเอาสายชาร์จนี่เป็นสายอากาศวิทยุ เอฟ เอ็ม นะฮะ แล้วทีนี้ถ้าจะมาต่อลงไปเลยมันก็ลงกาวสัญญาณมันก็จะหายนะพูดถึง เขาก็เลยมีขดลวดตัวนี้ ดักสัญญาณ อาร์ เอฟ นะครับ เพื่อไม่ให้มันลงกาวให้สัญญาณ อาร์ เอฟ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็มาตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้สายชาร์จเนี่ยเป็นสายอากาศ ทีนี้ในกรณีที่เราต่อตรงตรงนี้แล้วนะครับ เราจะต้องต่อสายอากาศวิทยุ เอฟ เอ็ม ให้กับเครื่องนี้ โดยการ ตัดวงจรนี้นะครับ ตัดตรงนี้ก็ได้นะ นะครับ แล้วเอาสายอากาศมาต่อนะครับ แล้วเอาสายอากาศมาต่อ สายอากาศที่ต่อก็ทิ้งไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่เอาออกมานะ สายอากาศมาต่อนะครับให้มันเป็นสายอากาศเพื่อรับสัญญาณวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าลำโพงบลูทูธเนี่ย รับ เอฟ เอ็ม ได้เนี่ยแล้วทำไมมันไม่มีสายอากาศเพื่อนๆลองเอา ลองเอาสายชาร์จเนี่ยนะครับไปลองเสียบดู หากมันรับชัดขึ้นแล้วก็แสดงว่าไอ้ สายชาร์จนี่แหละครับ มันเป็นสายอากาศนะ เพื่อนสังเกตนะฮะจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่ได้เอาสายชาร์จไปด้วยสายอากาศ เอฟ เอ็ม มันไม่มีมันก็รับไม่ค่อยได้ พอรับไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยฟังก็ไม่ค่อยใช้งานนะครับ ก็กลายเป็นใช้แต่เฉพาะบลูทูธกับตัวเล่นแฟลชไดรฟ์ไป พอมาถึงบ้านแล้วเสียบสายชาร์จมันรับได้ ประมาณนั้นนะเนาะ ก็ดำเนินการนะครับ ตัวนี้ทำได้แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วสายอากาศมาใส่นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เสียบชาร์จไปนั่นเพื่อนแล้วก็จะเปิดลองนะครับ ยังเปิดไม่ติดนะครับ ยังเปิดไม่ติด น่าจะเป็นแบตมันหมดมากๆนะครับนะพอแบตมันหมดมากๆแล้วเนี่ยแบตจน หมดจนไม่เหลืออะไรนะครับที่เปิดไม่ติดเดี๋ยวดูก่อนนะครับแบตน่าจะ น่าจะหมดคักนะครับเพื่อนๆเบิดคักว่าจะไปทิมไปโดนละที ดูพลังงานในแบตก่อนนะครับนะ โอ้ย โอ้ยมันแบตเบิดคักพี่น้อง นะครับเหลือสองโวลต์กว่า อ่ะนะครับนะรอสักระยะหนึ่งนะครับ รอให้มันชาร์จสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะชาร์จช้าหน่อยนะครับเพราะ ไอ ซี ชาร์จนี่มันตัวเล็ก กระแสชาร์จก็อยู่ราวๆสักประมาณสักห้าสิบมิลลิแอมป์น่าจะประมาณนี้นะนะมันตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่หน่อยมันก็คุมได้สักร้อยสองร้อยมิลลิแอมป์ตัวนั้นมันจะชาร์จเร็ว แต่ว่าตัวนี้มันแบต แบตมันก้อนหนึ่งนะมั้งก้อนหนึ่งนะนะในนะครับ แล้วก็ ไอ ซี ตัวเล็กๆแบบนี้มันก็จะห้าสิบมิลลิแอมป์อะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับ ใช้เวลา เป็นสิบนาทีแล้วนะ นะครับเดี๋ยวดูแรงดันไฟหน่อยนะครับ โอ้แบตเตอรี่นะครับสามกว่าเกือบสี่นะครับ ซึ่งแรงดันแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ สามจุดเจ็ด นะครับน่าจะเป็นแบบนั้น ลองเปิดเครื่องนะครับ มีเสียงครับ แอล อี ดี ตัวนี้ ติดนะครับ โอ้ แอล อี ดี ตัวนี้ต่อ แอล อี ดี ห้าดวง ต่อใส่ตัว อาร์ ติดทั้งห้าดวงพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะนะครับได้การแล้ว ทีนี้นะครับ มันปิดได้ไหมล่ะ เปิดติดแล้วมันปิดดับไหมล่ะ ปิดดับนะครับ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการต่อสายอากาศนะครับเข้าจุดนี้นะครับเพื่อนๆสายอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับ ดำเนินการต่อสายอากาศนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต่อทางด้านนี้ก็ได้ หรือจะต่อตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนครับ อันนี้ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆ ตัดด้วยนะครับ หากไม่ตัดก็จะมีลายวงจรนะครับแล้วก็มาลงกาว อยู่ตรงนี้นะครับ สัญญาณ เอฟ เอ็ม ก็จะเข้าไม่ได้นะ ตัดนะครับ อ่าเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ชาร์จได้นะครับเพื่อนๆ สีแดงแสดงการชาร์จอ่ะชาร์จได้แล้วนะครับ นี้ เปิดได้นะครับลองปิดนะครับ ปิดได้นะครับ เปิดติดนะครับแล้วก็ปิดดับแล้วลองเปิดใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ โอ้กดแช่นานหน่อยนะ อ่านะครับเรียบร้อยนะครับทดลองเครื่องนะครับเพื่อนๆ เร่งเสียงกดแช่ไว้ อ่าดังดีนะครับเพื่อนๆครับดังดีครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้อง
อ่าเดี๋ยวลองวิทยุนะครับลองวิทยุต่อ
แต่ว่าทางที่ไป
อ้าวเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ
บ่รู้จักชื่อพะนะ ถามไปถามมา
อืม
บิดคอมันตายแต่อยู่ในท้องพู้นน่ะ
มีสายอากาศแล้วนะครับก็รับดีขึ้นนะครับ
ร้ายคักบ่
ปุ่มก็หายไปนะเดาๆเอานะ <laughs> นะครับ
ฆ่าคนเดะน่ะ
โลโก้ก็หายนะครับ เพื่อนๆครับ จบคลิปวิดีโอการซ่อมลำโพงบลูทูธไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ อ่าอะไรตัวเล็กมากนะครับเพื่อนๆมองแทบไม่เห็นนะต้องใช้วิธีการวัดไฟหาเอานะครับ จบการซ่อมไว้เพียงเท่านี้ครับเราพบกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ